ตอนนี้นะครับก็มีเหตุการณ์นะครับไฟไหม้นะครับ เฮือนบวรนะครับ ที่บ้านราชธานีอโศกนะครับตอนนี้เอารถ รถน้ำมาช่วยดับ ดับไฟเลยนะครับทีแรกๆก็เห็นมีเอ่ออาปีชานะครับแล้วก็ใคร น้องคนหนึ่งวิ่งเอาถังดับเพลิงไป ใช้ดับนะครับแต่น่าจะไม่อยู่นะครับที่เห็นตรงนั้นที่เป็นเปลวไฟอยู่ตรงบันไดเลยครับ ข้างหลังบันไดนะครับมี ไฟลุกอยู่นะครับ ไฟยังไม่ดับนะครับตอนนี้ นี้ก็นำสายแล้วก็คนนะครับเข้าไปดับไฟตรงบริเวณนั้นแล้วโอ้โหแต่กลิ่นเหม็นมากนะครับ อืมกลิ่นฉุนขึ้นจมูก ตอนนี้รถดับเพลิงจากทางเอ่อ ทางเจ้าหน้าที่มาแล้วนะครับ ส่วนรถสี ขี้ม้านั่นก็คือรถของเราเองนะครับตอนนี้คือรถของทาง ทางหน่วยงานเขามาแล้วนะครับตอนนี้อาปีชานะครับทีแรกก็เอาถังดับเพลิงไป นะครับตอนนี้ก็วิ่งกันขึ้นไปช่วยอีก เท่าที่ฟังดูจากการบอกเล่าของอาต้อมนะครับก็บอกว่า ถามเด็กดูแล้วเด็กบอกว่ามันน่าจะเกิดจาก ระบบโซลาร์เซลล์นะครับเพราะอาคารบวรเราเนี่ย ข้างบนมีมีโซลาร์เซลล์ ขนาดใหญ่นะครับแผงใหญ่มากนะครับ ซึ่งความร้อน ความร้อนน่าจะสูงก็เลย ก็เลยเกิดเหตุขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเปลวไฟนะครับ อ่า เปลวไฟน่าจะดับไปแล้วแต่ยังมีควันเยอะอยู่ เนี่ยครับควัน บริเวณหลังคาเราเนี่ยจะมีแผงโซลาร์เซลล์จำนวนมากนะครับ ซึ่งให้กำลัง ไฟฟ้าสูงนะครับ ซึ่งระบบของมันที่อยู่ด้านล่างนี่อาจจะเกิดความร้อนสูงหรือยังไงนะก็ไม่รู้นะครับก็เลยไฟไหม้นะครับ อันนี้ก็ยังเหลือแต่ควันอยู่นะครับ แล้วก็มีทางเดินเชื่อมกันนะครับระหว่างฝั่งชายกับฝั่งหญิงเหตุเกิดตรงฝั่งหญิงนะครับ บริเวณหลังลิฟต์นี่แหละครับไปต่ออะไรชักเริ่มสงบแล้วนะครับ รถดับเพลิงก็มาด้านหลังนะครับ แต่ก็ เพลิงจะเรียกว่ามันยังไม่สงบ นะครับ เหตุการณ์ยังไม่สงบนะครับยังมีความร้อนมีควันขึ้นอยู่นะครับ ก็เหมือนเป็นการฉีดคือเศษ เอ่อเท่าฐานของ ตรงที่เกิดไฟไหม้ตรงนั้นออกไปนะครับ ตอนนี้ก็ทั้งเอ่อเด็กของเรานะครับ ทั้งสมณะผู้ใหญ่เอ่ยแล้วก็ เอ่อ สมณะหมายถึงพระนะครับ แล้วก็หน่วยงานดับเพลิงนะครับ ก็ช่วยกัน นะครับ ทำลายหรือว่าทำให้เท่าฐานบริเวณที่เกิดความร้อนนะนะครับ ต้นต้นต้นเหตุนะครับ ให้กระจายออกให้เปียกให้หมดนะครับ นะครับ ไม่ให้มีความร้อนเอ่อสะสมอยู่นะครับ ไม่ให้มันคุอยู่นะครับ คือฉีดเท่าฐานพวกนี้ให้กระจายให้หมดให้เปียกให้หมดนะครับ และเพื่อให้เสร็จสิ้นนะครับ สำเร็จเสร็จสิ้นก็คือมีการตักเท่าฐานพวกนี้นะครับ ใส่ถังเลยนะครับ เอาออกจากพื้นที่นะครับ เพื่อไม่เกิดการคุอะไรเกิดเป็นเปลวเพลิงอะไรขึ้นมาได้อีกนะครับ นี่เป็นการเพิ่มน้ำเข้าไปอีกนะครับ พูดง่ายๆก็คือเหตุที่เกิดตรงนี้ก็คือแบตเตอรี่
ครับ
แบตเตอรี่ความร้อนสูงก็เลยเกิดไฟไหม้
ใช่
อ่าครับผม
เกิดไฟรั่ว
อ่าครับผม ก็ตรงนี้นะครับ เป็นเศษ ขี้เถ้าของแบตเตอรี่นะครับ ผมก็ว่านะครับ ถ้าเกิดเหตุแบบนี้ และช่วงอย่างเมื่อกี้ที่ เขาบอกว่าเอ่อช่วงฤดูร้อนจะ เสี่ยงมากกว่านี้นะครับ ผมก็ว่าการแก้ไขคือต้องย้ายพวกระบบ พวกนี้นะครับ โดยเฉพาะพวกแบตเตอรี่นะครับ ออกจากอาคารใหญ่ตรงนี้นะครับ ไปอยู่ที่ต่างหากเฉพาะเลย เพราะถ้าเกิดไฟไหม้ มันก็จะได้ไหม้เฉพาะอาคาร ที่เป็นที่เอ่อ เก็บหรือวางของ ระบบพวกนี้นะครับ ก็ต้องขอเตือนนะครับ ระบบไฟฟ้าแม้แต่ระบบที่กำเนิดจากพลังงานแสงอาทิตย์ก็มีอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าพวกแบตเตอรี่แบตเตอรี่อย่างที่เขาบอกเมื่อกี้นะครับ ว่ามันก็มีการเสื่อมสภาพเมื่อมีการเสื่อมสภาพมันก็มีการที่จะเกิดเอ่ออันตรายขึ้นนะครับ โทษนะครับ เอออยู่ตรงนี้มี เสียงเสริงอะไรไหม มีเสียงเสียงระเบิดหรือเสียงอะไร
เสียงตู้มที่
เหรอ
ปกติ ก็ มีเสียงคนละ
ฮะ อ่า
เสียงคนโวกเวก
อ่ามีเสียงเหมือนคล้ายระเบิดด้วยใช่ไหม
มีค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ อืม
ไฟที่แบตเตอรี่มันลุกเนาะ
อ๋อไฟที่แบตเตอรี่ลุกอ๋อก็น่าจะเป็นที่แบตเตอรี่เนาะ
แต่ตอนผมไปน่ะ
อืม
ดับเพลิงมันเอาไม่อยู่เพราะว่ามัน
อืม
มันมันลุกไหม้แรงมาก
อืม
ผมก็ขึ้นไปบนหลังคานะแล้วบนหลังคามันเป็นแผงโซลาร์เซลล์อยู่เป็นเพราะแค่สี่ทำอ่ะของแค่สี่ทำเขาอ่ะก็ไปตัดสายตัดสายที่มันเป็น
เหรอ อืม อืม อืม
high voltage
อืมอ๋อ
ผมก็เอายกไปถังนี่แหละ
อืม ก็เห็นอาอยู่
ไปถังเออก็ขี่ได้ขี่ได้
เห็นอาวิ่งไปเลย
ถึงปั๊บแต่ขี่ได้ประมาณไม่ถึงสองนาทีมันก็
เออ หมด
หมดแล้วมันก็ลุกขึ้นใหม่ไงเพราะว่ามันมันหลายลูกไง
อืม โอ้ย ใช่เออ
อืมพอตัวนี้ดับแล้วมันมันมันอีกลูกมันยังติดอยู่มันก็
อืม อืมอืม
ต้องจับแค่น้ำอ่ะ
อืมครับผม
ทีละเซลล์ทีละเซลล์มันถึงจะไม่อยู่
อืม ครับผม อืม
ถ้าคน control charge มันมันมัน fail อ่ะมัน error อะไรเงี้ยมันก็ชาร์จกระแสลงแบตเตอรี่เรื่อยเรื่อยจนจนมันเกิน
อืม อืม อืม
limit ที่แบตเตอรี่มันจะรับได้มันก็ระเบิดได้
อ๋อ
ก็เป็นสาเหตุได้
ก็อาจจะเป็น ก็อาจจะเป็นเหตุหนึ่งใช่ไหมครับ
ก็เป็นสาเหตุหนึ่งมันมีหลายสาเหตุ
ที่ตัวคุมชาร์จมันมันไม่หยุดไม่หยุดชาร์จว่างั้น
ใช่ครับ
มันมันชาร์จเข้าไปในแบตเตอรี่ตลอดอะไรพวกนี้เออ
อ่าจนแบตเตอรี่มันทนไม่ไหวนะมันก็ระเบิดได้
อืมอืมจนแบตเตอรี่ทนไม่ไหวก็เลยไฟลุกห้องคุมไฟนี่คุมเฉพาะโซลาร์เซลล์หรือว่า
อันนี้ เอ่ออันนี้เป็นเป็นอินเวอร์เตอร์ของของบ้านลาดของบ้านลาดนะ
อ่า
ส่วนไอ้จุดที่เกิดเหตุมันเป็น ของค่ายวิถีธรรมเขาของโซลาร์เซลล์ของค่ายวิถีธรรม
อืม อ๋อเป็นของส่วนแพทย์วิถีธรรมที่เกิดเหตุ
ของบ้านลาดเนี่ยจะไม่มีแบตเตอรี่
อืม
ใช้จะเป็นอินเวอร์เตอร์อย่างเดียวแปลงแปลงมาเป็น เอ ซี อย่างเดียวไม่ได้เก็บลงนะ
อ๋อคือของบ้านลาดไม่ไม่มีเก็บแบตไว้ในแบตเตอรี่
ไม่มีก็ใช้กลางวันอย่างเดียวใช้รถค่าไฟกลางวันอย่างเดียว
อ่า อ๋อใช้รถค่าไฟกลางวันอย่างเดียว
กลางคืนก็ กลางคืนเราก็ใช้ไฟจากการไฟฟ้า
อืมครับอืมสัมผัสได้ว่ามันร้อนอยู่นะเนี่ย <laughs> เข้ามาในห้องอานี่จะรู้สึกร้อนทุกที
อ๋อเหรอ
นะครับก็ถือว่าอานี่เสียสละนะ <laughs> อยู่ในห้องร้อนๆได้ดูก็แล้วกันว่าต้องถอดเสื้อ
ต้องใช้พัดลมเป่าช่วย
เออ
เมื่อก่อนมันเป็นห้องแอร์
ต้องมีพัดลมเป่าอ่าครับผม
เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นห้องแอร์มีแอร์สองตัว
อ๋อแต่ก่อนเป็นห้องแอร์อ่า
มีตัวหนึ่ง มีตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวหนึ่ง
แล้วมันยังไงเขาทอดไปเหรออืม
ก็มีอยู่วันหนึ่งอ่ะแอร์มันเสียตัวหนึ่ง
อืม
ช่วงนั้นหน้าร้อนด้วย
อืม
มันก็ร้อนเนี่ยแอร์ตัวนึงมันทำไม่ทำงานไม่ไหวไง
อ๋อใช่
มัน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 ก็เลย ห้องนี้มันจะร้อนมากเลยมันปิดกระจกหมดนะ
ใช่ปิดไม่ได้เลยต้องเปิดโล่งตลอด
ปิดกระจกหมดเนี่ย แอร์ตัวเดียวเนี่ยเอาไม่อยู่
นะครับอืม อืม
ก็เลยบอกคุยกับท่านถักดูว่า
อืม
โยม ถ้าใช้แอร์เนี่ยมันมันจะอันตรายถ้าโยมไม่อยู่
อ๋อ
ไฟไหม้ได้เลยนะ
อ๋อก็เลยต้องเปลี่ยนระบบพัดลมใช่ไหม
ก็ใช้เป็นพัดลมก็เอารื้อแอร์ไปใช้ที่อื่นซะเออไปใช้เป็นพัดลมเอามันก็พอช่วยได้อยู่
อ๋อ เอ้ยผมก็ว่าเอแอร์มันน่าจะดีกว่ากลายเป็นว่าแอร์ก็เกิดอันตรายขึ้นถ้าเกิดมัน error เนาะ
ถูกถูก
ผมยังว่าอานี่เก่งไงสามารถอยู่ในห้องนี้ให้ผมอยู่ผมผมไม่อยู่อ่ะโอ้โห
มันก็อยู่ได้ต้องถอดเสื้อ
เออ
จะช็อก
เออ ขอบคุณมากครับอานี่อาปีชานะครับก็คุมคุมเกี่ยวกับเรื่องไฟโซลาร์เซลล์ของบ้านลาดเรานะครับ